รู้ไหมเวลาที่เธอยิ้ม มันน่ารักและดีกว่าหลายอย่าง เธอรู้ไหม
สวัสดีค่ะแฟนคลับ FC หมามีแอปนะคะทุกคน หายไป 2 วันเพราะว่าแอดนะคะ เข้าโรงพยาบาลไปผ่าตัดมาทุกคน แต่พอ วันนี้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะ กลับมาที่บ้าน ไม่รอช้าค่ะ ยังไม่หายดีแต่ขอทำคลิปนี้ก่อน จริง ๆ แล้วอ่ะแอดเห็นทวีตตั้งแต่ก่อนเข้าห้องผ่าตัด แล้วก็ตอนแรกว่าจะทำคลิปก่อนที่จะเข้าห้องผ่าตัดด้วยนะทุกคนพอเห็นคลิปแล้ว คือพอเห็นทวีตนี้แล้วคือแบบปี๊ดขึ้นสมองมาก กำลังจะทำคลิปคุณหมอมาตามค่ะ เชิญเข้าห้องผ่าตัดก็เลยยาวมาจนถึงตอนนี้ทุกคนเพิ่งจะสามารถกลับบ้านได้เดี๋ยวเรื่องสุขภาพของแอดเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะว่าผ่าตัดเพราะอะไร ทุกคนมาถึงประเด็นนี้ก่อนค่ะ ประเด็นที่แอดมองว่า กลุ่มแฟนคลับ FC ของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ พยายามจะหาความชอบธรรมให้กับคนที่ตัวเองรักในประเด็นของหม่ามี้แอฟทักษอรกับคุณสงกรานต์ในการเลิกลากันครั้งนั้นใช่ไหม หลายคนก็รู้ว่าเพื่อนหญิงคนสนิทคนนั้นนะคะ มีข่าวคือเข้ามาแทรกระหว่างหม่ามี้แอฟกับคุณสงกรานต์ หลายคนเขาก็บอกเอ๊ะไม่เห็นจะแทรกเลยแอฟกับสงกรานต์เลิกกันแล้วนี่เขาไม่ใช่มือที่สามนะ คือพวกเราที่เป็นแฟนคลับแอฟทักษอรมาน่ะ เราก็รู้แหละว่าอะไรคืออะไร ทุกคนคิดตามที่เราบอกนะ มือที่สามเนี่ย รู้สึกว่าตัวเขาเองก็ให้สัมภาษณ์ประมาณว่า มุมมองของคำว่ามือที่สามของแต่ละคนต่างกันใช่ไหมมุมมองของมือที่สามของเพื่อนๆคิดยังไงหนึ่ง การที่สามีภรรยามีปัญหากันแยกกันอยู่ ยังมีทะเบียนสมรสอยู่ และมีบุคคลหนึ่งเข้ามาแทรก อันนี้เรียกว่ามือที่สาม หรือไม่เรียกคะ บางคนอาจจะมองว่าอุ๊ยฉันไม่ใช่มือที่สามนะ เพราะว่าเขาแยกกันแล้ว บางคนอาจจะมองว่าตราบใดที่ทั้งสองฝ่ายยังมีทะเบียนสมรสอยู่ คุณเข้ามาแทรกคุณคือมือที่สามยกตัวอย่างง่าย ๆ ค่ะ ประเด็นของคุณหนิงปณิตาที่เธอเพิ่งจะฟ้องนะคะ ฟ้องชู้ไป ขนาดเธอนะคะกับคุณจินเนี่ยคือแบบ เหมือนแบบผู้ชายอ่ะต้องการจะหย่ากำลังแบบอยู่ในขั้นตอนที่แบบอยากหย่าแต่เธอก็ฟ้องคนที่เข้ามาแทรก ฟ้องชู้แล้วศาลรับฟ้องด้วย พอเป็นประเด็นของมันมีแอฟทักษอรนะคะ คือ เธอเงียบมาตลอด เธอไม่พูดเลยจนแบบ เธอปล่อยให้ทุกคนใช้ชีวิตอ่ะ เขาก็ใช้ชีวิตของเขาไป เธอก็ใช้ชีวิตของเขาเธอก็ใช้ชีวิตของเธอมาจนถึงทุกวันนี้ แอดว่าฝั่งแฟนคลับของแอฟทักษอรนี่เงียบมาเยอะแล้วนะ เงียบมามากพอแล้ว ถูกปะ จนแม้กระทั่งแอดเองก็รู้สึกว่าทำไมเหมือนมีแอฟทักษอรอ่ะ ปล่อยให้ฝั่งหนึ่งอ่ะกระทำขนาดนี้ รู้สึกแบบโกรธแทนมากและอยากจะพูดมากทุกคนอะ แอดเนี่ยเห็นทวีตนี้เหมือนที่บอกอะเห็นทวีต เพราะว่าแอดเป็นคนชอบเล่นทวิตเตอร์คนก็รู้เห็นทวีตนี้ปั๊บอ่านแล้วก็แบบ ใช่หรอไม่ใช่นะคิดอย่างนี้เลยนะทุกคนกะว่าจะทำคลิปทีนี้พอมาเห็นแบบมีแอปนะคะ โพสต์ใน IG Story รู้เลยแบบ หลายคนอาจจะไม่ทันทวีตนะมาอ่านให้ฟังก็คือมี account หนึ่งใน Twitter นะคะทุกคนเขาก็ทวีตว่า อยากออกมาพูดถึงคุณแมทอีกครั้งในฐานะที่มีพี่ ที่สนิทเป็นคนสนิทของคุณแอฟ คุณแมทไม่ได้แย่งคุณสงมาจากใครไม่ใช่มือที่สาม ไม่ได้ทำให้ใคร เลิก หรือหย่ากันทุกอย่างเกิดขึ้นหลังจากที่คุณแอฟและคุณสงกรานต์ตัดสินใจแยกทางกันแล้วคุณแอฟไม่ได้ติดใจอะไรและไม่ได้มีปัญหาใดๆในเรื่องนี้เลย #แมทภีรนีย์ขอเอ่ยชื่อผู้หญิงคนนั้นนะคะเพราะว่าในนี้มันเขียนชื่อออกมา พอแอดเห็นปุ๊บก็นึกอ่ะทุกคนเราไม่ได้โง่นะเราอยู่ในยุคโซเชียล ย้อนไทม์ไลน์ไปอ่ะทุกคนก็จะรู้ว่าคุณสงกรานต์กับแอฟทักษอรหย่ากันเมื่อไหร่ คุณสงกรานต์มีข่าวกับผู้หญิงอีกคนเมื่อไหร่ มันคาบเกี่ยวกันหมดเพียงแต่แอฟทักษอรไม่ออกมาพูดแค่นั้นน่ะถ้าแอฟทักษอรคือหนิงปณิตาป่านนี้เละแล้วค่ะเละแล้วค่ะ เหมือนที่เขาให้สัมภาษณ์แหละว่า ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีความสุขใช่ค่ะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีความสุข แต่หยุดแอบอ้างแบบนี้เพื่อหาความชอบธรรมให้กับคนที่คุณรักนะคะ เขาเขียนว่าเขาเขียนตอนที่แอดอ่านนะทุกคน เขาก็บอกว่าเขาเนี่ย ไม่ได้เป็นแฟนคลับของใครนะ ไม่ใช่แฟนคลับของฝั่งผู้หญิงคนนั้นเลยแล้วก็ไม่ใช่แฟนคลับของมามีแอฟทักษอรเลยเขาอยู่ตรงกลางแต่เขารู้สึกสงสารที่ฝั่งผู้หญิงโดนด่า แอดว่าการที่เขาอ่ะโดนชาวเน็ตชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองโซเชียล ว่าเขามาจนถึงทุกวันนี้มันก็มาจากการกระทำของเขาล้วนๆมันมาจากการให้สัมภาษณ์ในวันนั้นของเขาที่มันมั่นมากจนแบบ ไม่สนหน้าอินหน้าพรหมอ่ะแล้วก็มันมีหลายครั้งแหละที่แฟนคลับ FC แบบมีแอฟทักษอรก็เห็นว่า เขาค่อนข้างจะ ให้สัมภาษณ์ในแนวที่แซะประมาณว่าแบบก็ใช่สิก็เขาไม่อ่อนหวานนี่คนตรงๆย่อมถูกมองว่าเป็นคนไม่ดีเป็นคนแรงๆแต่คนหวานๆใครๆก็เห็นใจมันก็คือการแซะทั้งนั้นแหละจริง ทุกคนต้องบอกว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้มันเดือดนะถึงขั้นมามีแอฟทักษอรออกมาแบบว่าทวีตน่ะทุกคนก็น่าจะออกมาแบบ โพสต์ใน IG Story อ่ะ ทุกคนก็น่าจะรู้ใช่ปะว่าแอฟทักษอรเนี่ย ไม่พูดคำหยาบไม่ด่าใคร มากที่สุดก็คือเพอร์เจอร์ขนาดเนี้ยคือ แม่ปี๊ดแล้วนะคะเพราะว่ามามีก็บอกว่าแบบ ไม่เป็นความจริงค่ะขอความกรุณาอย่าแอบอ้างคนสนิทของ และแฟนคลับแอฟค่ะ รู้สึกว่าลบทวีตไปเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าแอดก็แคปทวีตไว้ตอนนั้น ลบไปแล้วค่ะ มุดดินไปแล้วค่ะ อย่ามาหาความชอบธรรม ให้กับคนของคุณ โดยการ fake news แบบนี้นะ คือเราเป็นแฟนคลับมามีแอฟทักษอรมา เรารู้ว่ามามีไม่แตะคุณเลยมามีปล่อยให้พวกคุณนะคะ ใช้ชีวิตกันไป พอวันหนึ่งพวกคุณจบกันก็จบกันไปค่ะ อย่าดึงแอฟทักษอรเข้าไปอยู่ในความชอบธรรมว่า สิ่งที่พวกคุณทำอ่ะมันถูกแล้วมันดีแล้ว หลายคนที่เขามองว่ามันไม่ดีก็เพราะว่า คนสองคนเขายังไม่หย่ากันน่ะ เวลามีคนเข้ามาแทรกอ่ะ ถ้าแอฟทักษอรฟ้องชู้อ่ะฟ้องได้ไหมได้ใช่ไหม ขนาดหนิงปณิตายังฟ้องชู้ได้เลยทั้งที่เขาจะหย่ากับสามีเขาแล้วเขาก็ยังบอกว่าแบบตราบใดที่ยังถือทะเบียนสมรสอยู่ ใครที่เข้ามาแทรก ฉันฟ้องได้ เนี่ยแอฟทักษอรไม่เคย take action อะไรเลยเงียบเหมือนคนไม่สู้คนจนแอฟแบบโกรธแทนมาก ผ่าตัดเจ็บมากค่ะ แต่ปี๊ดมาก คืออยากทำคลิปมาก แล้วในทวิตเตอร์นะ มีบางทวิตที่อ่านแล้วนี่แอดก็แบบปี๊ดมากเลยนะคะ เขาบอกว่า mindset ของคนไทยเนี่ย ใครที่มีภาพลักษณ์น่าสงสารเรียบร้อยพูดนิ่มๆ พูดน้อยๆ จะถูกตัดสินทันทีว่าเป็นคนดี ส่วนใคร character ห้าวๆ พูดตรงๆ พูดแรงๆ จะถูกแปะป้ายว่าเป็นคนเลวทันที เลวไงไม่ใช่รอเรือแรดร่านทั้งที่ ไม่ใช่คนแบบนั้นสักหน่อย แล้วก็แฮชแท็ก แมทสงกรานต์คือจะหมายความว่ายังไง จะหมายความว่า เรียบร้อยแบบแอฟทักษอรคือคนไม่ดีแต่คนแรงๆคือคนดีงั้นเหรอสำหรับแอดนะแอดมองว่าไม่ว่าคุณจะเรียบร้อยไม่ว่าคุณจะเป็นคนแรงๆคุณเป็นคนดีได้ค่ะมันอยู่ที่การกระทำบางคนเรียบร้อย แล้วก็อาจจะเป็นคนแบบว่าแอบแอบแอบแอก็เป็นคนไม่ดีค่ะ บางคนเป็นคนแรงแรงแรงแล้วนางแอบแออีกก็มีค่ะทุกคนถูกปะแรงด้วยแอปด้วยเยอะค่ะ จริง อันนี้โกรธแทนแอปมาก บอกไว้เลย บอกไว้เลย เพื่อนๆของหมามีแอปนะคะ ทุกคน ป้าอุป้าอุ้ม ป้าอูนี่ออกมาแบบว่าโพสต์ใน IG Story แบบ repost ของมามีแอปนะคะ ประมาณว่า ไปเห็นใจไปสงสารกันไกลๆ สะใจมากค่ะทุกคน ส่วนป้าอุ้มนะคะป้าอุ้มเนี่ยก็ เนี่ยป้าอุ้มบอกว่า เธอคือใคร เพื่อนสนิททิพย์เหรอ หมายถึง account นั้นนะคะ แล้ว ป้าอุ้มก็วงเล็บตัวโตๆเลยค่ะ การเงียบ ไม่ได้หมายความว่าไม่ติดใจ แต่เผอิญว่า แอฟทักษอร ไม่อยากจะเอาพิมพ์เสนไปแลกกับเกลือไงก็เลยปล่อยให้ใช้ชีวิตกันไปหยุดค่ะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีความสุข เขาก็มีสิทธิ์ที่จะมีความสุขก็มีความสุขไปทุกคนแต่เลิกดึงแอฟทักษอรเข้าไปเกี่ยว หยุดค่ะหยุด นี้ฝากถึงแฟนคลับของอีกฝั่งเลยนะคะเราเป็นแฟนคลับแอฟทักษอรเรายังไม่ค่อยจะทำคลิปหรืออะไรกับพวกคุณเลยอะแต่ทำไมพวกคุณมากันแบบนี้ สร้าง account ปลอมๆมาปล่อยข่าวปลอมๆอ้างเป็นคนสนิทอ้างเป็นแฟนคลับ FC อ้างนี่อ้างนั่น อ้างว่าแอฟทักษอรไม่ติดใจเป็นไง เพื่อนของแอฟทักษอรนะคะ การเงียบไม่ได้หมายความว่าไม่ติดใจมีเขามะ มีเขามะ คือเรื่องราวมันผ่านมา5 ปีแล้วแอฟทักษอร move on มาทุกวันนี้สวยมาก สวยมากใครเห็นใครก็รักอยู่ในวงสังคม มีงานใครเห็นใครก็รักพิสูจน์ได้แล้วล่ะค่ะ ส่วนอีกคน สวยไหมสวยน่ารักไหมน่ารักก็น่ารักสำหรับคนของเขาแหละแต่การกระทำของเขาบางอย่างอาจจะไม่น่ารักกับบางคนแต่ก็ปล่อยให้เขามีชีวิตไปค่ะปล่อยให้เขามีความสุขไปคือเราคนเราไม่ต้องมันไม่ต้องเหยียบกันจมดินอะทุกคน ส่วนข่าวแว่วๆออกมาบอกว่า จะ ป้าแอนทองผสมจะทำละครคู่โดยการดึงสาวคนนั้นมาคู่กับน้องต่อซึ่งหลายคนก็รู้ว่าเนี่ยต่อแอปเราเป็นแฟนคลับอยู่ เป็นนักแสดงที่ดีก็ต้องเล่นกันได้กับทุกคนค่ะไม่ติดค่ะถ้าน้องต่อจะรับงานคู่กับเขาแต่ถามว่าดูไหมไม่ดูค่ะ ไม่ดูนะคะไม่ดูไม่เสพ โอเคนะคะทุกคนคลิปนี้นี่ออกมา เพิ่งออกจากโรงพยาบาลค่ะทุกคน เพิ่งจะขอหมอมาคือแอดผ่าตัดสุขภาพนะเป็นเรื้อรังมาหลายปีแล้วทุกคนแล้วพอกลับมาเมืองไทยครั้งนี้ไม่ได้วางแผนนะแต่ว่าอาการมันกำเริบพอไปหาหมอแล้วหมอบอกต้องผ่านะก็เลยตัดสินใจผ่าคือแบบ ทรมานมากเจ็บมากแต่ว่า มา ไม่ยอมค่ะคือทุกคนเราโกรธมากตอนที่เราเห็นแบบเห็นทวีตนะคือแบบ ย้อนกลับไปไทม์ไลน์สิ คือ อยากให้แอฟทักษอรเป็นหนิงปณิตาจังเลยรับรอง นะโอเคค่ะทุกคนปล่อยให้เขามีความสุข ส่วนพวกเราก็มีความสุขของหมอมีแอฟดีกว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเราขอมาพูดถึงแคปชั่นของหมอมีแอฟดีกว่า My partner Villa Dior แอดค่อยมีความสุขแล้วพอนึกย้อนไปวันนั้นนะที่แบบเฮ้ยเราไปนั่งกินข้าวตรงข้ามร้านอาหารอยู่ตรงข้ามเยื้องๆกับแบบ หอประชุมฐานทัพเรือแล้วแบบหมอมีอยู่ฝั่งนั้นนะว่า มีความสุข โอเคเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนเดี๋ยว เร็วๆนี้แหละ เดี๋ยวจะตัดคลิปที่จะพูดถึงความน่ารักของพวกเราคลิปนี้แค่นี้ใครไม่เข้าใจก็ไม่ต้องเข้าใจนะคะ Janitsata Channel เป็นช่องแฟนคลับของแอฟทักษอรนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่ปกป้องแอฟทักษอรเราจะทำไม่พอใจเชิญคอมเมนต์ได้ค่ะ ถ้าคอมเมนต์แรงไม่ดีบล็อกค่ะ เป็นแฟนคลับของใครก็ไปคอมเมนต์ที่ช่องนั้น แต่อย่าสร้าง fake news แบบนี้ แอฟทักษอรดีไหม เรียบร้อย พูดน้อย และเป็นคนดีด้วยค่ะ ไม่ได้ fake จบนะ